แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะที่มีเนยร้อนๆหลังจากนั้น <laughs> โอ้โหเอาแป้งพิซซ่ากันทั้งแผ่นใส่ลงไปในไข่เจียวแบบนี้เลยว้าหลังจากนั้นก็กลับครับกลับด้านแบบนี้น้ำมันนี่ชุ่มฉ่ำกันไปเลยโอ้โหมันต้องเจ้มจนตรงอีนงน้ำมันนี่แหละครับอ่ะมันโรยผงมาซาลาครับแล้วก็มะเขือเทศหั่น กะหล่ำปีหอมแขกนะครับพริกหวานใส่หั่นลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดให้เป็น4ส่วนครับโอ้ <laughs> ลองเอาไปทำกันดูครับอันเนี้ยมาจัดจานกันเลยครับพวาบเข้าไปครับมันยังไม่จบครับอ่ะแกงครับแกงอินเดียเอามาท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 าครับหลังจากนั้นก็ขูดชีสใส่ลงไปแบบไม่ยั้งแล้วก็ผักชีพริกป่นผงออริกาโน่ครับผมว้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟอุ้ยให้เยอะชิ้นเยอะสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาดูพิซซ่าไข่เจียวสไตล์อินเดียกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับตอกไข่ใส่ลงไปครับใส่พริกหวานหอมแขกนะครับแล้วก็เกลือมาตั้งกระทะครับใส่เนยลงไปกันเลยครับคนเลคนเลไข่แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะที่มีเนยร้อนๆหลังจากนั้น <laughs> โอ้โหเอาแป้งพิซซ่ากันทั้งแผ่นใส่ลงไปในไข่เจียวแบบนี้เลยว้าหลังจากนั้นก็กลับครับกลับด้านแบบนี้น้ำมันนี่ชุ่มฉ่ำกันไปเลยโอ้โหมันต้องเจ้มจนตรงอีนงน้ำมันนี่แหละครับอ่ะมันโรยผงมาซาลาครับแล้วก็มะเขือเทศหั่น กะหล่ำปีหอมแขกนะครับพริกหวานใส่หั่นลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดให้เป็น4ส่วนครับโอ้ <laughs> ลองเอาไปทำกันดูครับอันเนี้ยมาจัดจานกันเลยครับพวาบเข้าไปครับมันยังไม่จบครับอ่ะแกงครับแกงอินเดียเอามาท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 าครับหลังจาก